คำถามที่มีอยู่นะคะเราสามารถนำการฝึกสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจไปใช้อะไรได้บ้าง เราก็เอาไปใช้อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าตอนนี้เรากำลังซ้อมชกกับกระสอบทรายแล้วก็เอาลมหายใจของเราเป็นทุ่นที่จะ เอาสติผูกใจเราไว้กับคำบริกรรมคือลมหายใจนะคะนี่พอเราไปทำงานทำการเนี่ยค่ะเราก็เปลี่ยนลมหายใจเราไปเป็นสิ่งที่เราทำเราอ่านหนังสืออยู่เราก็เอาใจของเราไปจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือที่อ่านเราเราทิ้งลมหายใจระหว่างที่เรามีงานการอะไรทำเนี่ยค่ะเราเราเราก็เอาไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำเฉพาะหน้า ลมหายใจอันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนทุ่นหรือเหมือนที่พักเวลาที่เราไม่มีอะไรทำเพราะเราไม่ต้องการให้ใจของเราว่างเป็นอันขาด ว่างแล้วเนี่ยมันอาจจะกระเจิงไปไหนได้แล้วกว่าเราจะตะครุบมันกลับมาเนี่ยมันเสียเวลาเราจึงเอาลมหายใจไว้ว่า ถ้าเราไม่มีอะไรทำปุ๊บเราดูลมหายใจเป็นพื้นฐานเอาไว้พอมีอะไรทำปุ๊บเราก็ทิ้งฐานไปไปทำสิ่งที่ มันอยู่เฉพาะหน้าเรานะคะ จะเป็นผลดีหรือไม่ที่เราทำกิจกรรมไปพลางกำหนดลมหายใจไปพลางถ้าเป็นอย่างนั้นใจเราไม่เป็นสมาธิ ใจเราจะกำหนดลมก็ไม่ได้ลมชัดเจนตลอดเวลากิจกรรมก็ทำไม่ได้เต็มที่เพราะมัวแต่พะวงเหมือนเหมือนเหมือนลมก็จะเอากิจกรรมก็จะเอาเลยไม่ได้เรื่องนะคะ เวลาทำกิจกรรมเอาใจไปใส่กับกิจกรรมให้หมดเลย แล้ว ลมหายใจเนี่ยมันก็จะอยู่ของมันตามธรรมชาติพอเสร็จจากกิจกรรมเรากลัวว่าเดี๋ยวใจมันจะฟุ้งซ่านไปไหนเราก็เอามาอยู่กับลมหายใจไว้ค่ะอย่างนั้นถึงจะถูกค่ะ ก็ให้ทำกิจกรรมด้วยใจที่จดจ่อเพียงเรื่องหนึ่ง เป็นดีที่สุด อะไรคือภาวนา ภาวนาเนี่ยเป็นคำรวมภาวนาหรือพัฒนาเป็นคำเดียวกันนะคะคือการทำให้เจริญงอกงามการที่เรามาทำภาวนาก็คือเรามาทำใจของเราให้เจริญงอกงามเพราะฉะนั้นการจะทำภาวนานี้มันก็ประกอบไปด้วยสองส่วนคือเราจะต้องทำทั้งสมถะ คือทำสมาธิและวิปัสสนาคือพิจารณาให้เกิดให้เกิดเออสติปัญญา เราหยิบไม้ขึ้นมาท่อนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีสองปลายเราจะพัฒนาใจของเราโดยบอกว่าฉันจะเอาแต่สมถะอย่างเดียวไม่ได้ฉันจะเอาแต่ เอ่อวิปัสสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าใจของคนเราเนี่ย เรานึกคิดเรานึกคิดเป็น จิตสังขาร แต่เวลาที่เรารู้เนี่ย เรารู้ด้วยปัญญาญาณด้วยด้วยใจที่มันนิ่งถึงจุดหนึ่งถ้าเผื่อเราไม่ทำใจของเราให้นิ่งถึงจุดหนึ่งที่จะเป็น อุปจารสมาธิเนี่ย วิปัสสนาอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่เกิดนะคะมันเป็นการปรุงคิดฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ทีนี้คนไม่เข้าใจเนี่ยก็จะคิดว่าเราแยกกันปฏิบัติได้ฉันสาย สมถะฉันสายวิปัสสนาแต่ไม่ใช่หยิบไม้ขึ้นมาท่อนหนึ่งมันต้องได้ทั้งสองปลาย การจะมาพัฒนาจิตใจก็ต้องพัฒนาทั้งสองอันแต่ทีนี้คนที่จะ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 มี สมาธิถึงจุดหนึ่งที่จะไปพิจารณาได้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นสัดส่วนตายตัวเหมือนกันทุกคนถ้าจะเปรียบเทียบอย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าพระสารีบุตรเป็นอัครมหาสาวกฝ่ายปัญญาพระโมคคัลลาเป็นอัครมหาสาวกฝ่าย สมาธิเราก็เลยไปคิดว่าพระโมคคัลลาเนี่ยมีแต่สมาธิอย่างเดียวพระสารีบุตรเนี่ยมีแต่ปัญญาอย่างเดียวไม่ใช่แต่พระสารีบุตรเนี่ย สมาธิที่จะเป็นพื้นฐานของท่านเนี่ยท่านไม่จำเป็นจะต้องลงรวมลงไปจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิ เพียงแค่ท่านแวบเฉียดผ่านอุปจารสมาธิปุ๊บเนี่ยค่ะความนิ่งแค่นั้นของท่านเนี่ยทำให้ท่านสามารถที่จะพิจารณาแล้วมันเป็นปัญญาเลยถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนอย่างนี้ ปกติเรา จะเก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราต้องเก็บให้เต็มอ่างซะก่อนแล้วเราถึงเปิดท่อระบายเอาน้ำไป เข้าคลองไปปั่นเครื่องปั่นไฟให้มันเกิดไฟฟ้าออกมานะคะ การที่เราจะทำสมาธิอย่างพระโมคคัลลาเนี่ยเราเอาให้น้ำเต็มอ่างซะก่อนคือลงจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิใจมันได้ ปีติอิ่มเอิบเต็มที่และถอนขึ้นมาเนี่ยท่านถึงจะมาพิจารณาเป็นปัญญาได้น้ำต้องเต็มอ่างซะก่อนแต่ถ้าเกิด คนจะวินิจฉัยอย่างพระสารีบุตรเนี่ย น้ำยังไม่ทันต้องเข้าไปเต็มอ่างเลยเพียงแค่ว่ามันถึงระดับที่จะเข้าคลองระบายได้เนี่ยมันก็เบี่ยงเข้าคลองระบายไปเลยปั่นไฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็แลดูเหมือนอย่างกับว่าไม่เห็นทำสมาธิสักนิดนึงแต่จริงๆเนี่ย ท่านมีสมาธิของท่านเป็นพื้นฐานละเพราะถ้าเกิดไม่มีสมาธิแค่นี้สิ่งที่ท่านคิดมันไม่เป็นปัญญาญาณมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ และความคมของปัญญาญาณอันนี้เนี่ยมันมันไม่สามารถจะมาใช้ด้วยวิธีปรุงคิด นึกนึกเอาได้เพราะ อย่างยกตัวอย่างเออพระสารีบุตรเนี่ยท่านสามารถกำหนดเม็ดฝนเนี่ยและท่านบอกได้ว่ามันตก กี่เม็ดต่อนาที ซึ่งเราเนี่ยคิดให้ตายฝึกให้ตายให้เร็วยังไงยังไงยังไงเราก็นับเม็ดฝนไม่ได้ แต่ท่านรู้ไอ้ไอ้ไอ้ใจอันนี้มันไปรู้เนี่ยมันไม่ได้รู้ด้วยสมองรู้มันรู้ด้วยรู้เห็นเป็นขึ้นในใจมันเหมือน ยิ่งกว่าไอ้คอมพิวเตอร์ที่มันทำงานนะคะเพราะฉะนั้นท่านถึงกำหนดเนี่ยท่านรู้ได้สารพัดสารพัน ทีนี้ การภาวนาก็คืออย่างนี้คือเราจะต้องทำให้เรามีใจที่นิ่งถึงระดับหนึ่งแล้วก็เราก็เอาไป คิดพิจารณา หรือถ้าเผื่อ ใจอันนี้มันมันมันมีพลังพอเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องคิดพิจารณาก่อนนะพอมันนิ่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเหมือนฟ้าแลบอ่ะมันก็เห็นขึ้นมาเลยมันก็จะรู้ขึ้นมาเหมือน คนบางคนเนี่ยค่ะ ที่ คล้ายๆกับว่ากำลังทำงานอะไรแล้วก็ทำทำทำจนปวดหัวไปหมดบอกว่าไม่เอาละนอนก่อนก็แล้วกันทีนี้ระหว่างนอนเนี่ยคนคนนี้เหมือนทำสมาธิเพราะพอนอนปุ๊บมันก็ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนอยู่กับลมหายใจ ตกลงระหว่างที่หลับเนี่ยก็เหมือนเข้าสมาธิเต็มที่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บไอ้ที่ยังไม่ทันได้นึกอะไรเลยมันก็จะวาบขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยทำอย่างนี้สิ อันนี้ค่ะคือเปรียบเทียบเปรียบเทียบถึงว่าที่มันรู้ในภาวนานะคะมันจะเป็นอย่างนี้นี่ถ้าเราฝึกทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงเวลาเรียนหนังสือหรือเวลาอะไรก็ตามเนี่ยเราพยายามให้ใจของเราเป็นปัจจุบันไม่มีอะไรทำเราก็อยู่กับลมหายใจมีอะไรทำเราก็ไปจดจ่ออยู่กับงานอันนั้นเฉพาะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปเวลาเดินเราก็จดจ่ออยู่กับเท้าเหมือนเดินจงกรมนะคะ พอเวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรากำหนดฟังข้อมูลอันนั้นอยู่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะรู้ขึ้นมาในใจเลยว่าอย่างนี้สิแก้ตรงนี้ทำตรงนี้อันนี้ค่ะมันคือการที่ผลของภาวนาทำให้เรารู้รู้จากไอ้ตัวรู้ของเราไม่ใช่รู้จากคิด ไอ้ไอ้รู้จากตรงนี้เนี่ยบางทีมีปัญหาเยอะแยะเรากำหนดของเราไปเราก็จะรู้ของเราไปเรื่อยๆมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเผื่อเราคิดเนี่ยสังเกตสิคะบางทีเวลาเราท่องหนังสือจะสอบอะแล้วเราก็พยายามจะจำใส่เข้าไปมากๆๆมันถึงจุดหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันมันมันชักเมาแล้วแล้วเราก็คิดอะไรไม่ออกเราก็ปวดหัวไอ้ไอ้การปรุงคิดกับความรู้มันต่างกันตรงนี้ค่ะ นะคะ